สิบหก ช่องครับผมกับเงินรางวัลหลากหลายที่กองอยู่ข้างหลังนั้น แต่ใครกันแน่ที่จะคว้าเงินรางวัลหลักแสนกลับบ้านไป เพราะนี่คือ InTheGrid ช่องซ่อนเงินครับ InTheGrid นะครับผมเรามีผ่านมาแล้วนะครับ หลากหลายเทปด้วยกันและเรามีแชมป์สองสมัยนะครับผมที่รอจะคว้าเงินรางวัลกลับบ้านไปอยู่ครับ พบเจอกับเขาในวันครับผมคุณแม่ประกรณ์สถิตอยู่ผู้ไทยครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสองสมัยแล้วเนาะไม่ได้เลยเลย
ใช
ไม่
่
ไม่ไม่ใช่เรื่องดีเลยเนาะ
ยังแก้ตัวไม่สำเร็จครับ
ยังแก้ตัวไม่สำเร็จครับ หวังว่าวันนี้จะได้เนาะ
หวังว่าอย่างนั้นครับ
หวังว่าจะได้นะครับ นะครับ คุณรู้นะครับ คุณรู้หน้าที่แล้วว่าคุณจะต้องเลือกผู้ท้าชิงขึ้นมาต่อยกับคุณเอง
ครับ
เอาละครับคุณแมนครับผมหนึ่งช่องครับ
เอาขึงกลางเลยครับ บีบอยสอง
บี สอง ครับ และคนที่ต้องมาเจอคุณก็คือ คุณแฟรงค์ณัฐไทยครับ โอ้โหโอ้
อ้าว
ตายแล้ว
ถึงคิวแล้วเหรอ
เอ้ย
โอ้โหตาย
ไอ้แฟงอยู่งานไอดอลครับ
เอาละครับ
ตั้งเดี๋ยวออนทัวร์
และนี่คือเทปที่เราอัดในวันที่จัดงานร้านไอดอลครับผม
ไม่ใช่
นี่คือนะครับ InTheGrid on Tour ของเรานะ
InTheGrid on Tour อีกแล้ว
<laughs>
ออนทัวร์
ตายแล้วนะครับผมครับคุณแฟรงค์ครับสวัสดีครับ
เอามาเลยครับโอ้โห
on tour เลยนะครับวันนี้
ครับ อยู่ข้างนอกแล้วเนี่ย
หวังว่ามีจะมีแทร็กจิกจะมีอะไรไหม
ก็มีอยู่ครับ แต่ไม่บอกแล้วกัน
ไม่บอกแล้วกันเนาะเอาละครับผม เอาเป็นว่านะครับผม อย่ารอช้านะครับ เราจะไปเริ่มเรื่อง InTheGrid กันเลยเนาะ InTheGrid ตรงนี้นะครับผมเรามีบอร์ดสี่คูณสี่ด้วยกันนะครับผมทั้งหมด สิบหก ช่องเนาะข้างหลังช่องจะมีสีที่แตกต่างกันนะครับ และสีนั้นจะมีจำนวนที่แตกต่างกันนะครับผม สีแดงครับอย่าเพิ่งอธิบายก่อนเรากล่าวอธิบายสีที่ดีที่สุดของเราครับ นั่นคือสีทองครับ เปิดเท่าไหร่รับเงินตามนั้นครับ สีเขียวครับ เปิดเท่าไหร่รับโบนัสตามนั้นครับ สีม่วงครับผม เปิดเจอนะครับ ขโมยฝั่งตรงข้ามตามนั้นนะครับ ตามเปอร์เซ็นต์เนาะ สีแดงครับผมเปิดเท่าไหร่ เงินของคุณลดตามเปอร์เซ็นต์นะครับและสีดำไม่ต้องมีจำนวนหรอกครับเพราะมันคือแบงค์ลับครับ ทั้งสองคนพร้อมนะครับ
พร้อมครับ
พร้อมเสมอครับ
มาดูกันก่อนว่าบอร์ดวันนี้เราคืออะไรครับ โอ้โหโห โอ้ วันนี้ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยเจ็บแรงเท่าไหร่เนาะ อีกอย่างนึงที่ได้ครับนั่นคือตัวช่วยแอบดูครับผมสองคนนะครับหากใช้ตัวนี้จะมีคนละสองตัวเนาะจะรู้แค่สีเท่านั้นไม่สามารถรู้เรื่องของจำนวนใดๆทั้งสิ้นนะครับ ในเมื่อทั้งสองพร้อมเสมอมาอย่างนี้ครับผมหนึ่งหมื่นใส่กระเป๋าและเราจะเริ่มเล่น InTheGrid ครับ เปิดมาก็เอาเลยครับผมขโมยสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ คุณจิ้มไม่หยุดอ่ะ หากคุณเปิดเจอยอดที่น้อยกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน บาท เกมจบทันทีนะครับเขาคือแชมป์คนใหม่ หากมากกว่าเราต้องลุ้นกันต่อครับ
เอากูนึกว่าวิ่งบ่อยวิ่งไปวิ่งมาเอาเบื่อแล้วโอเคกูไปขี่ม้า
กูเบื่อกีฬาวิ่งกูอยากทำอะไรใหม่ๆไอ้สัส โอ้ยเหี้ยเอาไอ้แม่มาหาเอากูมาจับไอ้สัตว์แม่ง
เป็นคุณโอ๊ตหนักใจไหมฮะ
ไม่หนักนะไม่หนักใจ
ไป
ผมหันไปที่หน้าหันไปที่ คุณเปเล่
อ่าโทษนะฮะโฆษณาไทยประกันชีวิตเหรอ โฆษณาชุดปูชิว
นั่นคือเรื่องของปู่ชิว สำหรับคุณ ลองถามตัวคุณเองดูไหมว่า คุณดูแลคนที่คุณรักมากแค่ไหน
จงคิดมุกตลกที่ต้องตอบกลับด้วยคำว่าเอาจริงดิ
เกมโชว์จ้ามีฉบับตัดต่อแล้วนะ
เอาจริงดิ
เออไม่จริงอะ
แล้วมึงจะพูดหาแม่มึงเหรอ
เกาะเต่าอยู่ในจังหวัดใด
สตูล
ผิดครับ
ชลบุรีระยอง
ผิดครับ
หยุดเวลาครับ
คอยพบกับเกมหยุดเวลาได้นะครับทุกวันเสาร์ที่สามของเดือนคู่ทาง GSHPlus Channel Studio สอง และทาง Fourtytv นะครับ และเกมนี้ทำให้คุณรู้ว่าทุกวินาทีของคุณ มีค่า
สถิตทุกเรื่องไอที และเทคโนโลยีใกล้ตัว สนุกเข้าใจง่ายและเป็นกันเองกับแต้ไอทีทุกวันเสาร์บ่ายสามโมงครึ่งทาง twitch dot tv slash forty tv สี่สี่
มาทำชีวิตให้อร่อยไปด้วยกัน มาม่าอร่อย แปรงขายดีอันดับหนึ่งในญี่ปุ่น สะอาดลึกถึงร่องเหงื่อต้องซิสเทมมา การ์นิเย่คัลเลอร์เนชั่นแนลครีมเปลี่ยนสีผมติดทนนาน สิบ สัปดาห์
สำหรับผู้ชมทางบ้านที่กำลังรับชมรายการเราอยู่ในตอนนี้ เรามีเงินรางวัลระหว่าง ห้า บาทจนไปถึง ห้าสิบ บาทอยู่ในช่องของเราทั้ง เก้า ช่องมาแจกทุกท่านกัน เพียงแค่ลงทะเบียนตามข้อมูลที่อยู่บนหน้าจอนี้ ก็ลุ้นรับเงินรางวัลฟรีๆไปเลย ท้ายรายการเราจะมาลุ้นกันว่า ใครที่จะเปิดหาเงินรางวัลที่ส่งตรงถึงบัญชีของผู้โชคดีในค่ำคืนนี้กัน
ในเมื่อทั้งสองพร้อมเสมอมาอย่างนี้ครับผมหนึ่งหมื่นใส่กระเป๋าและเราจะเริ่มเล่น InTheGrid ครับ ผู้ท้าชิงครับหนึ่งช่องครับ
แน่นอนครับว่าเลือกช่องที่เขาฮิตๆกันครับผม เอ สี่ ครับ
ช่องไหนนะครับ
เอ สี่ ครับ
เอ สี่ ครับ และ เอ สี่ ที่คุณเลือกมานั้น ก็คือ เปิดมาก็เอาเลยครับผมขโมย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เริ่มเกมมาได้สวยนะครับขโมยมาก่อนเลย
ครับ
กลับมาที่แชมป์ของเราครับผมหนึ่งช่องครับ
บี สอง
อะไรนะ B เนาะ
B B บอยสอง
B boy สองครับ B ครับ และ B ที่คุณเลือกมานั้น ก็คือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทครับ อือหือ คุณแฟรงค์เหมือนคุณขโมยเขาไม่มีผลเลยนะตอนนี้ เหมือนเขาเยอะกว่าคุณอีก เพราะฉะนั้นนะครับหนึ่งช่องครับ
ซีคาสเทล่าสามครับ
สี่คาเซละโอ้เริ่มเริ่มงัดของไอดอลมาใช้แล้วนะครับ และ ซี สาม ที่คุณเลือกมานั้น ก็คือ ขโมย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับโอ้ คุณจิ้มไม่หยุดอ่ะ
อือหือ ได้เวลาขอตัวช่วยแล้วครับ
แอบดูนะครับ
เอา ดี หนึ่ง ดีด็อกหนึ่ง
แอบดูดีหนึ่งนะครับ นะครับลงชื่อกันมาได้ครับคืนนี้เราอยากแจกทุกท่านจริงๆนะครับ อยากจะแจกให้ทุกท่านนะครับได้รับเงินกินขนมกลับบ้านกันไปเนาะ
ยังไม่ใช้ครับเอาถัดจาก ดีด็อกหนึ่ง ดีด็อกสองครับ
ดี สอง ครับ และคุณหนี ดี หนึ่ง เพื่อมาเจอ โอ้ย หายไปครึ่งหนึ่งเลยนะ เจ็บนะเนี่ย เจ็บนะเนี่ย กลับมาที่คุณแฟรงค์ครับหนึ่งช่องครับ
ขอแอบดูครับ
แอบดูครับ แอบดูช่อง
B Bird หนึ่งครับ
บี หนึ่ง ครับ เราจะรู้แค่สีเท่านั้นนะครับผมท่านผู้ชมก็ลงชื่อกันมาได้นะครับในขณะนี้เนาะ จะเล่นเลยไหมครับ
เอ่อมันดีมากเลยครับงั้นแล้วขอหนีครับ หนีไปเล่น
อ้าวทำไมดีแล้วคุณหนีอ่ะ
ซี อืม เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้
อืมด้วย แต่ก็รู้
ซีคาเทล่าสองครับ
ซี สอง นะครับ และ ซี สอง ที่คุณเลือกมานั้น ก็คือ อู้
ยอมเจ็บตอนนี้แหละ
คุณหนีของแย่มาเจอของเลวเลยนะครับ
เขาเรียกว่าเจ็บไปก่อนเดี๋ยวตอนท้ายขึ้นแสง
อืม
อื ม
กลับมาที่คุณแมนครับผมหนึ่งช่องครับ
เอสาม
เอ สาม ครับ และ เอ สาม ที่คุณเลือกมานั้น ก็คือ
แย่
หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทครับโอ้โห ตอนนี้นะครับ ฝั่งแชมป์ของเราก็เส้นทางรวยนะครับ ส่วนฝั่ง โอ้ หน่วง กลับมาที่ผู้ท้าชิงครับผมหนึ่งช่องครับ
เออากิระคุโระหนึ่งครับ
อ่า งัดของมาแล้วครับ เอ หนึ่ง ครับ และ เอ หนึ่ง ที่คุณเลือกมานั้น วงไอดอลที่คุณพูดมานั้น เขาจะนำสิ่งนี้มาเข้ากระเป๋าคุณครับ อู้
อืม
ครับ นำมาให้จริงๆฮะ แดงแจ๋เลยฮะ
อืม
ถ้าโดนต่อยนี่คืออุบปากนะฮะตอนนี้
อืม
กลับมาที่คุณแมนครับ หนึ่งช่องครับ
บีบอยสี่ครับ
บี สี่ ครับ และ บี สี่ ที่คุณเลือกมานั้น ก็คือ <laughs> คุณขโมยอะไรครับ คุณขโมยอะไรครับ
ยังไงแฟนก็ไม่มีทางขโมยได้
อ๋อ ถือว่ากันไว้ก่อน แต่แต่คุณขโมยอะไรฮะ ตอนนี้คือคุณขโมยอะไรครับ ตรงนู้นเขาไม่มีอะไรให้เลย
แล้วก็
คุณขโมยอะไรครับ
อย่างน้อยก็ปิดกั้นการขโมยได้แล้ว
ปิดกั้นขโมยตอนนี้มีแค่เพิ่มกับลบแล้วเนาะ คุณแฟรงค์ครับ คุณโคตรวิกฤตเลยฮะตอนนี้ นอกจากคุณจะโดนแมงแล้วไม่พอ คุณโดนเขาขโมยเย้ยหน้าอีกนะฮะ
เชื่อผมหลังจากนี้มันทอง
อยากได้สีทองเนาะ
ใช่
หนึ่งช่องครับ
ดีเดซี่เดซี่สามครับ
ดี สาม นะครับงัดของมาแล้วนะครับ และชื่อวงไอดอลที่คุณพูดมานั้นเขาจะนำ แปดพันห้าร้อย บาทครับ นะฮะซวยนะครับผมเปิดเจอแบงค์ลับโดนแดงซ้ำเขาขโมยเย้ยหน้ากลับมาที่คุณแมนครับหนึ่งช่องครับ
เอา ดี โฟร์
ดี สี่ ครับ และ ดี สี่ ที่คุณเลือกมัน ก็คือ โอ้ย เอาแล้ว สถานการณ์นี้กลับมาแล้วครับไม่เพิ่มก็ลดครับ กลับมาที่คุณแบงค์ครับหนึ่งช่องครับ
เห็นแอบดูช่องหนึ่งไปอ่ะไหนลองไปดูหน่อย D Dog หนึ่งครับ
แอบดูดีหนึ่งครับเอาแล้วกลยุทธ์ซ้ำนะฮะ แอบ แอบดูเลยนะ ดี หนึ่ง เนาะ D Dog หนึ่งเนาะ
ใช่ครับ D Dog หนึ่ง
ดี หนึ่ง ครับ
<laughs>
เห็นแล้วนะครับว่าเขาทิ้งอะไรไว้ให้คุณเห็นแล้วนะครับ
เห็นแล้วครับ ฉะนั้นแล้ว
งั้นก็เลือกเลยครับ
เลือก เอ สอง ครับ
เอ สอง ครับ และ เอ สอง ที่คุณเลือกมานั้น ก็คือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทครับโอ้กลับมาแล้วกลับมาแล้ว กลับมาที่คุณแมนครับผม ทางเดียวที่คุณจะตีช่อง ปิดประตูแพ้ของคุณไปเลยคุณต้องเลือกทองนะครับ หนึ่งช่องครับ
ซี หนึ่ง
ซี หนึ่ง ครับ และ ซี หนึ่ง ที่คุณเลือกมานั้น ก็คือ อู้ คุณแมนครับ
ครับ
คุณตามเขาแล้วนะครับ เริ่มเลยนะครับวิกฤต กลับมาที่คุณแฟรงค์ครับหากคุณเปิดเจอทอง คุณปิดประตูแพ้คุณเลยนะ
ครับผม
หนึ่งช่องครับ
ไหนๆก็ได้ฮะเลือกระเบิดไปเลย ซี โฟร์
สี่โฟครับอ้าวเป็นช่องที่ทิ้งไว้ตอนท้าย เพราะตอนนี้ผมว่าท่านผู้ชมรู้แล้วนะครับว่าแอบดูทิ้งไว้มันคือสีอะไรนะครับ พวกเขาสู้ด้วยอะไรนะครับตอนนี้ และ ซี สี่ ก็คือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทครับ โอ้ โอ้เอาล่ะ
บี สาม ครับ
คุณแมนครับเลือก บี สาม นะครับ หากคุณเปิดเจอยอดที่น้อยกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน บาท เกมจบทันทีนะครับเขาคือแชมป์คนใหม่ หากมากกว่าเราต้องลุ้นกันต่อครับ และช่องนั้น มันจะทำให้คุณ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยบาทไม่พอนะครับผม โอ้และคุณแฟรงค์คือแชมป์คนใหม่ครับ
โอ้
อ่าไหนดูหน่อย บี หนึ่ง ดี หนึ่ง เลือกอะไรกันทิ้งไว้ โอ้โห
โอ้ โห
ไหน ดี หนึ่งโอ้ย ไม่เป็นไรครับคุณเมนครับผมเป็นแชมป์สองสมัยแต่ไม่ได้เลยเลยครับผมรับเงินรางวัลกลับบ้านไป ห้าพัน บาทครับผมมากครับ
ฉันก็พอใจแล้วครับ
คุณคือแชมป์คนใหม่นะครับ สามหมื่นหกพันห้าร้อย บาท ยอดสวยมากนะครับเลขกลมๆเลย
ครับผม
ผมว่าคุณพร้อมสำหรับรอบต่อไปนะครับแต่เราพักสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้ากับรอบเมกะฮิตครับ
เอาไว้ได้รู้อยู่รู้รู้ไต่กันอยู่อยู่แล้วแหละว่า
ไม่รู้
อะไรบ้าง
ไม่รู้
เปิดประเดิมเกมแรกเป็นเกมที่ยังไม่เคยถูกหยิบมาเลยนะ ถ้าพี่เปเล่ตอบถูกเกม จบถ้าพี่เปเล่ตอบผิดเกมที่สามรอคุณอยู่ครับนะครับ ครับนะครับ
แจกร้อยแจกร้อยแจกร้อยแตกแล้ว แจกร้อยแตกอีกแจกร้อย แจกร้อยแจกร้อยแตกอะไรนักหนา แจกร้อยแจกหนักแจกจริงแจกแล้วกว่าสามร้อยบาท แจกร้อยแจกร้อยแจกร้อยแค่หารหัสที่ชอบเกมที่ใช่ทุกวันพฤหัสที่หนึ่งเดือนสี่ในเล่นอิสระ ในเกมแจกร้อยโลโบคอนเฟิร์ม
แจกร้อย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 
GSH Plus ภูมิใจเสนอ
พีระมิดนี้จะทำให้คุณได้รับเงินรางวัลถึง หนึ่งแสนบาทกว่า
เกมโชว์ใบ้คำในตำนานจากสหรัฐอเมริกาส่งความสนุกมาถึงที่นี่แล้ว
น้อยจริงๆนะครับเพราะขนาดก่อนรายการยังมาถามผมเลยว่าเล่นยังไง
ต้องถามก่อนเพราะว่าปกติเวลาถามสมมตินั้นจะได้แชมป์นะครับจะสามารถ
โอ้ย
เภสัชกรกรีฑาได้ปวดหัวมาก
ถ้าคุณมีเคมีแต่คุณไม่มีกีตาร์เนี่ยคุณไปไม่รอด
ใช่ใช่ใช่
ต้องบอกสถานที่ในกรุงเทพมหานครครับ
พี่มึงเลือกหมวดกรุงเทพให้เด็กสองพี่มึงเก่งมาก
ทำได้ครบหกหมวดเลยห้าหมื่นบาทครับ
ไม่ชอบ
การตัดสินวิจารณ์คำพูดอันดูถูก
พีระมิดพิชิตแสนทุกวันศุกร์ที่สองของเดือนสองทุ่ม
นอน
กิจกรรมบนเตียงครับ ไม่น่าเชื่อว่าในรายการแบบนี้คุณจะสามารถพูดคำนี้ได้เต็มปากเต็มคำ
เฮ้ย เชื่อกูปะ จุกูจังแกดอะ มาเสาสี่ของเดือน เสาสี่อะ ไม่ได้เสาสี่ธรรมดานะเว้ย เสาสี่เดือนคู่ มึงรู้ปะใครเป็นพิธีกร ไอ้คนให้หนึ่งแสนดีเบ้ออกไง โคตรเก่ง ใช่ใช่คนนั้นเลย แฟรงค์รัตนัย นี่เขาได้หนึ่งแสนเว้ย โคตรคูล รายการมีอะไร นั่นน่ะสิ แม่งเหมือนเล่นไฮโล เปล่าวะ มีไอ้นี่ไอ้ไอ้แรงอาฆาตอะ ดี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  แม่งแจกเลยนะ ไอ้รอบแจ็คพอตอะแจ็คพอตสูงสุดอะไรวะ อ๋อ ถ้วยเจพัตอวอร์ดไง ใช่ใช่ เสาสี่นะเสาสี่ เดือนคู่นะเดือนคู่ มีนาไม่เจอกูนะเมษาเมษา เออ ขึ้นเพลงดิ ขึ้นมา
ทั้งสองต้องฟังเซตเนี้ยถ้าวงดนตรีขึ้นมามันจะวงชื่อว่าอะไรและวงนี้มีชื่อว่าวง
หนึ่งในนั้น หนึ่งในนั้นคือตัวเขาเองเพราะเสื้อตัวนี้มีเพียงตัวเดียวบนโลก เสื้อ
เฮ้ยเฮ้ยกดตอบได้เลยวะ
ไม่ได้
ไม่ได้
กล้วยนะ
เอาเลยครับ ทำเป็นกล้วยฉาบหนึ่งสิทธิ์นี้ให้ใครดีครับ
ให้ตัวเองลำบากหาที่ปลูกอีกนะ
เอ เอส ห้าจี ครอบคลุมที่สุดเร็วที่สุดทั่วไทย ใหม่ชาวหลงทีพัดหอมนุ่มสดชื่นสบายๆได้ทุกวัน ใหม่ Samsung Galaxy เอ ห้าสอง เอส ห้าจี พร้อมกล้องสุดล้ำ Single Take
กลับเข้าสู่InTheGridช่องซ่อนเงินกับแชมป์คนใหม่ของเราครับผมคุณแฟรงค์นัทนัยครับ
ครับสวัสดี
สามหมื่นห้าร้อยครับ
ครับผม
on tour ด้วยนะครับ InTheGrid on tour
<laughs>
on tour แล้วคุณได้แชมป์ด้วย
เขาเรียกว่าพลังแห่งวงไอดอลนะผม
พลังแห่งวงไอดอลเนาะ เอาล่ะผมเชื่อว่าสามหมื่นหกพันนี้ไม่พอไม่พอยาไส้คุณแน่นอน
ไม่พออยู่แล้วครับ
ไม่พอแล้วนะครับเราไปเล่นเมกะกิจกันดีกว่าเนาะ นะครับอธิบายนิดนึงนะครับเพราะคุณคือแชมป์ใหม่ของเรานะครับผม เราจะมีห้าขั้นด้วยกันครับแต่ละขั้นเงินจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับและหลังบอร์ดนี้เป็นบอร์ดห้าคูณห้านะครับมีแค่สองสีเท่านั้นคือสีทองและสีดำเปิดเจอสีทองครับคุณขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเปิดเจอสีดำครับผมทุกอย่างที่คุณสะสมมาในวันนี้คือจบเหทันทีครับดำมากเท่าไหร่เงินคุณจะได้มากเท่านั้นนะครับ พร้อมเลยนะครับ
พร้อมครับ
มาดูบอร์ดของเราดีกว่าครับ โอเค
โอ้
โอเค ชิวๆชิวๆแต่ไอไอสองดำนี่ฆ่าคนมาเยอะแล้วนะครับ มีแชมป์เราเสียท่ากับสองดำมาเต็มไปหมดเลยนะครับ
ครับ ผมจะไม่เป็นหนึ่งในนั้นครับ
ผมจะไม่เป็นหนึ่งในนั้นและแจ็คพอตของเราที่คุณจะได้ในวันนี้ก็คือ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันบาทครับ พร้อมนะครับ
พร้อมครับ
ส่งทุกอย่างกลับไปสุ่มและเราจะเริ่มเล่นเมกะกิจครับ ค่าที่หนึ่งครับ คือ สี่หมื่นหนึ่งพันบาทครับ
ครับผม เอาเป็นช่องนี้นะครับ C คาสเทล่าสี่ครับ
อ่า ซี สี่ ครับ และ ซี สี่ ที่คุณเลือกมาก็คือ โอเค โอเค ยังไปนิ่มๆได้ครับ คุณจะไปต่อหรือคุณจะพอแค่นี้ครับ หากคุณไปต่อ
ไปต่อเลยครับรออะไร
ไปต่อโอ้ถ้าเกิดคุณเลือกไปต่อครับ เงินค่าต่อไปของคุณ สี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ หนึ่งช่องครับ
B Back Force หนึ่งครับ
บลี บี หนึ่งครับ และ บี หนึ่งที่คุณเลือกมานั้น ก็คือ โอเค เราขาดแคลนแชมป์ที่ได้เงินรางวัลตรงนี้มาสามคนแล้วนะครับ สามเพชรต่อกันไม่มีใครได้เลยครับ หากคุณไปต่อคุณก็จะได้ หกหมื่นหนึ่งพัน บาทครับ เอาไงครับ
ไปต่อครับ
ไปต่อนะครับ หนึ่งช่องครับ
D Daisy Daisy ห้าครับ
<laughs> ซีซีครับ และ ดี ห้า ที่คุณเลือกมานั้น ก็คือ โอเค โอเค หกหมื่นหนึ่งพัน บาทเป็นของคุณนะครับ หากคุณไปต่อ นี่คือเงินรางวัลของคุณครับ แปดหมื่นสามพัน บาทครับ เอาไงครับ
ไปต่อครับ
ไปต่อคุณผ่านครึ่งทางมาแล้วนะครับ
ครับผม
หนึ่งช่องครับ
A อากิระคุโระสามครับ
อ่า วงเดียวกับที่มอบหายนะมาให้คุณเลยนะครับ ถ้าจำไม่ผิด รอบที่แล้ว
รอบนี้ไม่หายนะแน่ๆครับดูทรงละ
และ เอ สาม ก็คือ โอเค ค่าสุดท้ายคุณก็รู้แล้วครับว่าคือหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน เอาไงครับ
ไปให้สุดครับไปต่อครับ
ไปให้สุดนะครับไปต่อครับนี่คือช่องสุดท้ายคุณแล้วครับ
ซี ซี เอ็ม Cafe สองครับ
C ซี เอ็ม ด้วยรอบนี้เปลี่ยนครับและ ซี สอง ที่คุณเลือกมานั้น ก็คือ และสีทองครับเรียบร้อยครับหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันบาทเป็นของคุณครับ โอ้ยไหนดูดิว่าสีดำมันหลบกันไปไหนบ้างครับ
ให้เราไม่อยู่มุม โอ้โห
อืมติดขอบเลย ถ้าเป็นนักบอลก็คือติดสนามเลยนะฮะ โอ้ยหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันบาทของคุณคุณดีใจตรงนี้ไปได้เวลาทางบ้านจะต้องดีใจกับคุณเลยครับ
ครับผม
ตรงนี้ครับเรามีแบบตั้งแต่ห้าบาทห้าสิบบาทครับผมคุณจะต้องมอบโชคให้เขาหนึ่งอันครับ หนึ่งช่องครับมอบโชคกับทางบ้านครับ
ครับผม บี บี เอ็น เค โค้ดเอกหมายเลขหนึ่งครับ
บี หนึ่งครับ เอ๊ะทำไมคุณไม่เลือกทีม บี ที
อืมผมว่ามันน้อยอ่ะไม่น่าใช่ห้าสิบ
โอ้ยผมโอ้โหหวังว่าจะห้าสิบเนาะ และ บี หนึ่ง ที่คุณเลือกมานั้น ทางบ้านจะได้รับ ยี่สิบห้าบาทครับ และชื่อนะครับก็กำลังจะขึ้นข้างล่างนะตรงนี้ครับกรุณาแคปหน้าจอส่งมายืนยันทางเพจนะครับภายในเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยครับไม่ฉะนั้นคุณก็จะไม่ได้เงินรางวัลอะไรทั้งสิ้นนะครับ ไหนดูที่เหลือกันหน่อย โอ
โอ้โห
้ ห้าสิบข้างๆนะครับแม่แม่ไม่ได้เอ็ม
เฉียด นี่ไง นี่ไงห้าสิบหารสอง
ห้าสิบผ่านสองนะครับผมเอาละครับผมทางบ้านดีดาไปแล้วเราต้องขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใจดีของเราครับ มาม่าโอเคคาโบนาร่าเบคอนครับแปรงสีฟันซิสเตมมาครับ เอ เอส ห้า จี ชาอูหลง T plus และ Samsung Galaxy เอ ห้าสอง เอส ห้า จี ต้องขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับ คุณแฟนครับคุณยังมีอีกสี่สมัยให้สะสมนะครับ หวังว่าคุณจะคือคนต่อไปที่สะสมได้ห้าสมัยนะครับ
ครับผม
เอาละครับหมดเวลาเท่านี้ครับเดี๋ยวรับชมรายการต่อไปแน่นอนครับผม ผมจะไม่พูดว่ามันคือระเบิดเถิดเทิงแปลกประหลาดเพราะผมไม่มั่นใจนะครับ ตอนนี้ครับผมก็ต้องลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่คราวหน้าครับผมอังคารหน้าเนาะหรือว่าจะเป็นวันจันทร์เราติดตามได้สองช่องทางครับไม่ว่าจะเป็นวันจันทร์นะครับหกโมงครึ่งทางโฟร์ตี้ทีวีครับผม หรือจะเป็นนะครับผมทุกวันอังคารเดือนคู่นะฮะอย่างนี้นะครับทาง GSHPlus Channel Studio สองครับและเทปย้อนหลังของเรานะครับผมประมาณสองทุ่มถึงสามทุ่มโดยประมาณทาง GSHPlus Channel Studio หนึ่งนะครับ สวัสดีครับเราต้องขอลาทุกท่านไปก่อนครับ พบกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ